ก็เป็นโครงการที่เราหวังว่าจะเป็นการแสดง มุทิตาจิต ให้กับ ทายาทของข้าราชการตำรวจ ซึ่ง ครั้งหนึ่ง ท่านได้ทำหน้าที่ความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และทำงานรับใช้ประเทศชาติสังคม ทำงานให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาโดยตลอดจนถึงวันที่ท่านจากพวกเราไป ใจ ว่าจะตามให้ได้ครบทุกคนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่สำรวจมาตั้งแต่ปี 2517 ถึงปัจจุบันที่มี คนที่มีเงินค้างอยู่ยังไม่ได้มารับ 144 ราย เสร็จแล้วก็เราติดตามได้ 38 ก็เหลืออีก 106 นะครับ 106 เนี่ยเดิมช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มโครงการเนี่ยก็จะเป็นการทำงานของ ทางคณะทำงานของสำนักงานกำลังพล นะครับเขาใช้วิธี สืบสวนแล้วก็ใช้วิธีติดตามทายาท แล้วก็มีการประกาศในเว็บไซต์ของสำนักงานกำลังพลด้วย แต่ว่าอย่างที่ทราบที่เมื่อกี้บอกไปมันยังเหลืออีก 106 รายใช่ไหม อันนี้เราก็จะใช้วิธี ประชาสัมพันธ์ไปในช่องทางอื่นให้มากกว่านี้ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะตั้งเป็นรูปคณะทำงานสืบสวนเลย ทำเหมือนเป็นคดีเลย ก็ที่ผ่านมาที่รับรายงานนะครับก็มีทั้งไปอยู่ต่างประเทศ เป็นบุคคลสาบสูญก็มีนะครับเป็นบุคคลไร้ความสามารถก็มีไปอยู่ในเรือนจำก็มีเสียชีวิตแล้วก็มีอะไรเนี่ยนะครับมีหลายปัจจัยมากเลย นะครับก็จะพยายามจะไปตามมาให้หมด